สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายเนาะค่ะมื้อนี้ กะสิมา บ้านป้านวยคือเก่าค่ะหม้องเก่านี่ล่ะมื้อนี้อั่น เรากำลังเฮ็ดบี้ <laughs> อิหยังก็เอิ้นบี้ล่ะเนาะ
บี้เออ
บี้
ม่อนนั่นสิเพาะหุ่นต่อไปแหม
เพาะ
นี่ก็สิอั่นบ่อนเอาไข่มันนั่นตั่ว
โอ้เอาไข่
มันออกบี้แล้วก็สิเอาไข่ไข่แตกแล้วก็จั่งสิเลี้ยงเป็นตัวน้อย
เอาเป็นฝัก ตัว
เออนี่เอาพันธุ์มันไว้นี่เอาพันธุ์มันไว้
ตัวนั้นออกมา โอ้พันนั่นพันมันเนาะ
อืม นี่ล่ะ มันนี่ก็มันออกอันบี้ออก
อันเอาไว้อั่น เอาไว้หลายปานใดอั่นป้า
เอาไว้อันร้อยฟักนี่เที่ยวนี่
นี่ร้อยฝักนี่
นี่ออกบ่เบิดคักปานใดนี่
อ๋ออันนั้นยังบ่ทันได้เบิดแต่ว่ามันสิออกอีกอยู่แม่นบ่
แม่น กำลังออกอยู่นี่ก็มี
กำลังออกต้องรอให้มันออกเบิดก่อนติ รึอัน
บ่คันฮอดมื้อแลงกะสิบ่อนไข่เอาเลย คันห่าอั่นบางครั้งตัวใดมันสุกบ่เที่ยมันก็สิออกรุ่นไปมันก็สิเป็นมื้ออื่นจั่งซี้แหมจั่งสิบ่อนใส่กัน
บ่อนไข่บ่อนไข่นี่ก็ ต้องเอาออกมาให้มัน
เอาใส่กระดาษแล้วก็เอาแนวมางุ้มให้มันไข่
อันนี้คือมันอันมัน อิหยังกันกว่านี้
มันเซิงกัน
<laughs> มันซึ่ง
<laughs> มันเซิงกันมันผสมพันธุ์คือแนวอื่นนั่นล่ะมันจั่งแตกดี
มันผสม นี่มันผสมพันธุ์กันผสมพันธุ์เนาะกัน
นี่เป็นคู่เป็นคู่อยู่นี่เด้นี่เด้
นี่เป็นคู่ นี่ติด
นี่คือกันปึดก้นกันเป็นคู่อยู่ตัวนี้ก็กำลังหาคู่กันอยู่นั่น
นี่ผสมพันธุ์
อืม
นี่ผสมพันธุ์ นี่ค่ะ
นี่ที่มันเป็นคู่แล้ว นี่เด้ อันนี้ตัวแม่อันนี้นี่ตัวผู้มันตัวน้อยๆนี่
ตัวนี้หน่อยเป็นตัวผู้
ตัวน้อยๆเป็นตัวผู้ตัวน้อยดิ้นเตะแลดเตะแลดอยู่นี่ นี่หมู่นี่มันจับคู่กันได้แล้วหมู่นี่
บัดนี้สิเอาไว้โดนปานใดบัดนี้ยังสิเอาออก มาเพาะ
มาเพาะ มื้อแลงนี่แล้วนี่
แลงค่ำนี่เนาะ
เออนี่คำนี่ล่ะสิบ่อน สิเอาใส่กระดานใส่กระดาษแล้วก็เอาแนวมางุ้มให้มันไข่อยู่ในหั้น ก่อนที่อั่นงุ้มก็ต้องแยกตัวผู้ออกคือกันเดะตัวผู้ไปไว้คนละหม้อง
โอ้ต้องเก็บ
เออ
ตัวผู้ออกมาก่อนเอาแต่
อั่นเอาตั้งแต่ตัวแม่ไปเพาะอั่น
ตัว
ผสมพันธุ์ซะก่อน
ให้มันผสมพันธุ์ก่อน
โอ้
จั่งสิเอาตัวแม่ไปเพาะไข่ให้ปานนี้มันวางไข่
บัดนี้การเพาะไข่นี่
อืม
อยู่จักมื้อมันจั่งค่อยสิอั่นออกเป็นตัวน้อยๆ
เอาบ่แม่นอาทิตย์หนึ่งพู้นติอาทิตย์หนึ่งพู้นเดะจากเราเพาะไป
โอ้
มันจั่งค่อยอั่นสิแตกตัวน้อย
เอาไว้อาทิตย์หนึ่งก็สิออกเป็นตัวน้อยๆน้อยๆ
เป็นตัวน้อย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 ก็จั่งสิได้เอาม่อนมาแก้มมันแหล้ว
จั่งสิกินมอนได้เนาะ
อืม
เก็บมอนอ่อนๆมาใส่ก่อน
มันอ่อนๆซอยน้อยๆ เดี๋ยวค่อยเฮ็ดไปจั่งซี้แหล้วยากอยู่ล่ะ
บัดนี้อั่นเอาไว้100นี่สิได้ม่อนหลายปานใดป้า จักด้งคือตามแต่เก่า
อั่นคันเที่ยว มันบ่ร้อนมันอั่นไข่ดีดีบี้เราแข็งแรงไข่ดีดีมันก็ได้10ด้งพู้นเดะ10ด้ง10กว่าด้งพู้นเดะ
อืมนี่ขนาด
อืมนี่คันแม่มันส่ำนี้
ไอ้ ตัว
แต่ว่าเที่ยวนี้จักสิส่ำใดเพราะว่าอั่นมันร้อนหลายก็ห่ามัน อั่นอ่อนแอจักหน่อยห่ามันไข่บ่หลายเนาะ
โอ้
ก็สิบ่หลุดดอกเก้าด้ง10ด้งสิได้อยู่ล่ะ
ก็สิได้10อยู่ล่ะเนาะ
แม่น
เพราะว่าเคยได้
เคยได้อยู่
10อยู่
เคยได้10ด้งอยู่ล่ะ เที่ยแพร่ก็10กว่าไปพู้นล่ะ
ก็สิ
แต่ว่าก็ไคอยู่ดอกว่ามัน ก็อาจสิไคอยู่เพราะว่ามันถูกฝนแล้วเดี๋ยวนี้มันอากาศเย็นแล้วมันพอดีแล้ว
อากาศ ฝนลงพอดีเนาะ
มันฝนลงพอดี
บัดนี้ก็สิเลี้ยงไปจนใหญ่เป็นการนอน
อืม ก็นอนหนึ่งแล้วก็สินอนสองนอนสามคันฮอดนอนสี่แล้วบัดนี้ก็
ขั้นที่หนึ่ง
สุกแล้วบัดนี้
ฮอดนอนสี่แล้วก็สิเป็นม่อนตัวใหญ่เนาะ
อืม ทอดคาบฮอดสี่เที่ยก็เป็นม่อนใหญ่นั่นล่ะ
ตัวใหญ่ก็สิเป็นก็สิสุก
เป็นสุกสุกแล้วแล้วก็มาเป็นฝักจั่งซี้
ก็สิเป็นฝักเหลืองๆฝักแบบนี้ล่ะ
บัดนี้ก็สิอั่น คันเราสิเอาเพาะเอาเที่ยรุ่นเราก็ อั่นเรียกแล้วเราก็เอาเฮ็ดจั่งซี้คือไปคือเก่านั่นล่ะ
โอ้ถ้าสิเอาพันธุ์อีกรอบต่อไปก็
แม่น
เอาแบบนี้คือเก่า
แม่นเฮ็ดไปแบบนี้ล่ะเรื่อยเรื่อย
โอ้
เที่ยวนี้ของผู้ใดร้อนหลายฮ้องพอสิสั่งม่อนแผ่น เอาคันบ่ออกบี้จั่งสิสั่งม่อนแผ่นซั้นดอก
นี่คือการ
นี่ล่ะสิเพาะม่อน
เพาะพันธุ์ม่อนเฮ็ด
การเพาะพันธุ์ม่อนต่อไป
ไข่
อืม
เพาะไข่
สิเพาะไข่ม่อน
เพาะ แล้วก็สิออกเป็นตัวน้อยๆ จนฮอด เป็นตัวใหญ่จนได้เป็นฝักสีเหลืองๆนั่นล่ะ
บัดนี้มันก็สิ 7มื้อมันก็จั่งสิแตกเป็นไข่บัดนี้5มื้อเดะมันจั่งค่อยนอนหนึ่งแตกแล้วหลังจากแตกแล้ว5มื้อจั่งนอนหนึ่ง
โอ้
เขาเอิ้นนอนขี้ขนลอกคราบเที่ยหนึ่งนั่น้เที่ยแรกเนาะ
โอ เอิ้นนอน
เพิ่นเอิ้นนอนขี้ขน
โอ้ เอา
บัดนี้ก็4มื้อ 5มื้อจั่งนอนอีกเที่ยหนึ่งไปซั้นล่ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ
จ้านี่เลี้ยงเพาะไข่ม่อน
เดี๋ยวตอนม่อน ใหญ่ๆม่อนงามๆสุกๆกำลังสุกเสียนสิพามาเบิ่งอีกเนาะ ตอนมันสุกเนาะ
มันตัวใหญ่จั่งค่อยมาเบิ่งอีก
ค่ะ
ตามขั้นตอนไปเที่ยสิมาเป็นหมี่เป็นไหมยากอยู่
จ้ะ จ้า <laughs> จ้า
โดนอยู่
ก็ต้องหี่
หี่ไว้ก่อนสิเจียมสิกิน
เอาผ้ามาอั่นหี่ไว้แบบนี้ล่ะ
<laughs> คันซั้นสิเจียมสิมากินตัวม่อนหมดตัวบี้เบิด
กัน อี จกกันหนูกัน
อืม
แมงอิหยังที่มาเก็บกินเนาะ
อืม
จ้าเพิ่นก็สิเอาไปเก็บค่ะ จ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ